กรมศุลกากรมีหน้าที่จัดเก็บภาษีอากรขาเข้า ขาออก เพื่อเป็นรายได้แผ่นดิน ส่งเสริมและอำนวยความสะดวกการค้าระหว่างประเทศ รวมถึงงานด้านการปกป้องสังคม นับตั้งแต่การปฏิรูปการคลังในสมัยรัชกาลที่ ห้า จนถึงปัจจุบัน มีการพัฒนาและปรับเปลี่ยนภารกิจหลากหลายด้าน เช่น ด้านความร่วมมือทางศุลกากรระหว่างประเทศ หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง การประชุมขององค์การสหประชาชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการเตรียมการจัดตั้งองค์การการค้าระหว่างประเทศ เพื่อจัดระเบียบทางการค้า เจรจาลดภาษีศุลกากร และเจรจายุติข้อพิพาททางการค้า ถัดมาในปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการศุลกากรแห่งยุโรป ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นคณะมนตรีความร่วมมือทางศุลกากร ซี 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 ในปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และได้เปลี่ยนชื่อเป็นองค์การศุลกากรโลก ดับเบิลยู ซี โอ ในปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยศุลกากรไทยเข้าร่วมเป็นสมาชิกเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสิบห้า ด้านพิกัดอัตราศุลกากร นานาประเทศได้เริ่มต้นนำระบบพิกัดศุลกากรมาใช้เมื่อปี พศสองพันสามร้อยเก้าสิบหก ต่อมาในปี พศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ได้มีการศึกษาและจัดทำระบบ Geneva Nomenclature เพื่อจำแนกประเภทสินค้า จากนั้นในปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ได้จัดทำระบบ Brussels Tariff Nomenclature ก่อนจะพัฒนาต่อมาเป็นระบบการจัดหมวดหมู่สินค้าที่มีชื่อเรียกว่า ซี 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 เอ็น ในปี พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จนกระทั่งในปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ใช้การจำแนกพิกัดในระบบ Harmonize ซึ่งเป็นการใช้ตัวเลขที่กำหนดขึ้นเป็นรหัสสากลในการแบ่งกลุ่มสินค้า และมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมาสำหรับศุลกากรไทย มีการจำแนกสินค้าโดยใช้ระบบ ซี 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 เอ็น ในปี พศสองพันห้าร้อยสาม และต่อมาได้เปลี่ยนมาใช้ระบบ Harmonize ในปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบ ด้านสิทธิพิเศษทางภาษีอากร ซึ่งเป็นการเจรจาจัดทำข้อตกลงเพื่อลดอัตราอากรตามความตกลงทางการค้า ในปี พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นานาประเทศได้มีการประชุมร่วมกันเพื่อจัดระเบียบการค้าระหว่างประเทศ ต่อมาในปี พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ได้จัดตั้งองค์การการค้าระหว่างประเทศ หรือ ไอ ที โอ ซึ่งเป็นการนำไปสู่การค้าเสรี ปัจจุบันประเทศไทยมีความตกลงทางการค้า หรือที่เรียกว่า เอฟ ที เอ จำนวน สิบสี่ ฉบับ ด้านสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ได้มีการกำหนดแนวทางให้มีการคืนอากรสำหรับของที่นำเข้ามาเพื่อผลิต ผสม ประกอบหรือบรรจุเป็นสินค้าส่งออก และเสียอากรแล้วตามมาตรา สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติศุลกากร ขึ้นเป็นครั้งแรก ต่อมาปรับปรุงเป็นการคืนอากรมาตรา สิบเก้า ทวิ และปัจจุบันคือมาตรา ยี่สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติศุลกากร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีการนำมาตราการชดเชยค่าภาษีอากรมาใช้ เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ส่งออกในด้านภาษีอากร นอกจากนี้ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้มีการบัญญัติเรื่องคลังสินค้าทัณฑ์บน ซึ่งเป็นพื้นที่เก็บสินค้าที่ได้รับการงดเว้นการเก็บอากรขาเข้าและขาออกสำหรับสินค้าที่ส่งออกไปต่างประเทศ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีการจัดตั้งเขตปลอดอากรขึ้น เพื่อเป็นพื้นที่สำหรับการประกอบอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม หรือกิจการอื่นที่เป็นประโยชน์แก่เศรษฐกิจของประเทศ โดยของที่นำเข้าไปในเขตปลอดอากร จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร ตามที่กฎหมายบัญญัติ วิวัฒนาการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่สำคัญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เริ่มใช้เทคโนโลยีสารสนเทศครั้งแรก ในการบันทึกข้อมูลใบขนสินค้าลงบนบัตรเจาะรู และประมวลผลข้อมูลเพื่อออกรายงานสถิติด้วยเครื่อง ยูนิแวค พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีการประมวลผลข้อมูลสถิติลงบนม้วนเทปบนเครื่องคอมพิวเตอร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พัฒนาระบบ อี ดี ไอ Based Online System พร้อมติดตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ไปทั่วประเทศ โดยเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลที่อยู่ส่วนกลาง โดยใช้มาตรฐาน ยู เอ็น อี ดี แฟค พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นำระบบการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Data Interchange หรือระบบ อี ดี ไอ มาใช้เต็มรูปแบบ จนกระทั่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้พัฒนาไปสู่ระบบพิธีการศุลกากรอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-Custom ซึ่งเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบไร้เอกสาร และ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้ใช้ชื่อระบบว่า Thai Custom Electronic System โดยสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลผ่านระบบ National Single Window ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากรมศุลกากรได้พัฒนาและปรับปรุงกระบวนการทำงานให้สอดคล้องกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ และสถานการณ์การค้าระหว่างประเทศ เพื่อให้กรมศุลกากรเป็นองค์กรชั้นนำที่มุ่งส่งเสริมความยั่งยืนของเศรษฐกิจ และความปลอดภัยของสังคม ด้วยนวัตกรรมและบริการที่เป็นเลิศ